We need to protect the biohazard
นะ
ไปไปเลยฟอท่อด้วย
container.
เอ่อ ไป
Op four drone located the biohazard container.
ไปฟอ ท่อให้ที
ยิงแตกหมดอะดงโดนเลนฟงเลนฟอร์สพงเพื่อน
คิด จะ ว่า คิดก่อนว่าจะวางแผนสู้ไงดีวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่เอาเอาฝั่งนี้วะ
นี่ดีกว่า
Ten seconds left.
กูบอก
Five seconds and counting.
ในฟ้าแบบนี้แล้วกัน
Op four has located the biohazard container.
วางบัฟไว้ไว้
รู้สึกว่าเอคอกเอ้ยไม่ใช่เอคอกไอเรดดอท
แล้ว
Enemy drone is coming in for a scan.
สายลัดปะวะ
โอ้ยแม่งมาพอดี
เฮ้ย
รัดรัดสี่ตัวทางเดียวกัน
เอ้า ตัดเหรอ
เออ วิ่งมาไม่ทันแต่วางไอ เอ ดี เอส
ตัดใช่ไหม
ไม่ไหวควายมา
ไปวางไฟฟ้าให้ โอ้ กู กูขอเดินผ่านหน่อยนะ กูกูต้องคานคานไปไปอีกไซส์หนึ่งอ่ะโคตรเหี้ยเลย
อ่ะกูดูบันไดอยู่
Enemy is about to scan the area.
โอ้โหมันจะยิงกาดอะไรขนาดนั้น
<laughs> สุนมึง
มันกาดอะไรมาเนี่ย
เรียบร้อยคอยคนคนโดนระเบิดประตู ประตูข้างหน้าเลยไอ้ไฮไฮประตูข้างหน้าเลย ข้างหน้าข้างหน้าที่มีบันไดลงมา
เออ
สวยนั่นแหละสวยสวย
ล่วงล่วงล่วง
Op four, last stop standing.
โอ้โหเยดเดอร์
โอ้โห
Mission successful.
มันมาทางเดียวมันพอกันอะไรกันขนาดนี้
ทุบแล้วไงหือ
พอร์ตตรงที่กูเนี่ย
โชคดีเว้ยว่ากูกูกดย่ออ่ะไอ้ตรงประตูหน้าแม่งมันไอ้น้องนึกว่ามันเอาใหม่จะยิงหัวกูแล้ว
ที่เฮี้ยคืออะไร
แม่งไปไปยิงเพื่อนก่อน
ที่เฮี้ยคืออะไรรู้ไหมแม่งกดไลออนมาปุ๊บแม่งวิ่งเข้ามากูสี่ตัว
คือยังไงมึงมันก็เห็นมึงอะเห็นแบบ
โอ้ ถ้าถ้าแบบถ้าตามเมื่อกี้มีช็อตกันหน้า <laughs> คือมึงหายหมดอะ
ไม่ต้องเป็นซองรัวแล้วซองซองชักไม่ไหว ต้องเป็น
สองเผาอะไรเงี้ยคัสเซิลอะไรเงี้ย
ซองเพาคาเวล่าคัสเซิลเอล่าเงี้ยผมบอกว่าปาบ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 
โบอะ
นี่อ่ะ
อาซังก้าโล
พูดจริงปะเนี่ย
อ่ะไอ้ไอ้นี่เอ้า
เอ้ย
กูก็เคยเห็นกูก็เคยเอาให้มึงโลให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอซังก้าโลมอ่ะ
ล้มแล้ว <laughs> ก่อสร้างแล้วไงถ้าใจอยากจะรัก
เออ มึงรัดมาดิครั้งเนี้ยกูยิงให้คุณเลยสัตว์
พ่อ <laughs>
<laughs> ก่อสร้างแล้วไงถ้าใจอยากจะรักการโลมไม่สัตว์
เอาชื่ออนิเมะมาทำแบบ นี้
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
เอ้ยไม่เอา proximity อ่ะ
<laughs> ใช่ไหมโอโอนิไอไหม
Op four located the biohazard.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อสาวมันขึ้นไปเลยพอท่อย
อ่ะบอก
ยิงโดนด้วยยิงโดนด้วย
นี่ไงนี่ไงหนีไปไหน
ไม่ยิงกูก็ดีแค่ไหนแล้ว
โอ้เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดพลาดนี่ก็ว่ามันหัวบินเลย
กูบอกเลยเมื่อกี้ถ้าพลาดนะมึงเจอไฟกูแน่มึงมอดไหมแน่
กูกู กูไม่ให้ผีนะเว้ยมันจะมอดได้ไง
มาเลนแล้วก็ไม่บอก
เฮ้ยโดนมันเห็นโดนมันเห็น ยังไหนวะ
Ten seconds remaining.
เอ่อ
Five seconds to insertion.
แคสเซิลแปะไว้
กูเนี่ยไม่ได้
อันนี้ด้วย
กูเนี่ยแทบไม่ได้แปะเลยฮะ
Op four has located the biohazard container.
เข้ามาเลย
ไปปิด
ข้างบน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 
ชัวร์เปล่า
Enemy drone is moving into position for scan.
ไม่ได้ยินเลยนะ
นี่ไงปิดให้หมด ทางทางข้างหลังทางข้างหลังน่าจะตัวหนึ่งมั้ง เพื่อสแกน
ข้างบนจริงข้างบนจริงข้างบนจริง
ข้างบนเยอะใช่ปะล่ะ
เออข้างบนจริง
ตัวความกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันกระตุกกระตุกวะ
วางตัวนะก่อน
Enemy drone moving into scan.
ยินแล้ว
ใกล้มึงใกล้มึง
เป็นนี้อะไรชอบเอาแต่ไลออนมา เอาวะ
ใกล้มึงมากใกล้มึงมากเออไม่ใกล้มึงใกล้กูไอ้เหี้ยเอ้ย
รัดไง ตายหนึ่ง
โอเค
Enemy drone dropping for scan.
โดนไฟกูเผาโดนไฟกูเผา
เป็นเหี้ยชอบสเก็ตจังวะ
อยู่เงี้ยเพียบเลย
โดนระเบิดโดนระเบิด
โอเครับทราบ
ระเบิดตัวหนึ่ง
Protect the biohazard container.
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเข้าสายมา
Op four, last operators. Op four is securing the container.
อยู่นี่ ตรงปิง
They've ceased attempting to secure the container.
สวย
Friendly victorious.
เป็นไงล่ะมึงเจอชูมิก้าเข้าไปไม่ไม่
Hostiles eliminated.
ปิดขังเพื่อนนี่ฮะ
กู ก็กูปิดไม่ให้มันเข้าเลยแหละฮะ
แล้วมาเข้าทางไหนอะ
ไม่ให้มันเข้าหรือไม่ให้กูเข้า
แล้วตรง ก็เป็นกดเธอไปหมายกูทำไงวะ
กูขำว่ะ
ดีแล้วพวกโคบามาเบรก
ฮะ
กูขำว่ะ
แม่งเธอเธอไหมครั้งเดียวรู้เรื่องเลย กำแพงกูไร้ประโยชน์ทันทีเลย
ฝั่ง ฝั่งนู้นมีที่อะไรวะเมื่อกี้จะออกมาปาดกู โคตรเหี้ยจัง วิ่งยิงอย่างเท่ฝั่งนู้นนะไอสัตว์ไงล่ะเผาไม่ดีเหี้ยโง่
อ้าวมันโดนเผามันโดนไฟเผาตายเหรอ
อะ
มันโดนไฟเผาตายเหรอ
เผามันต้องมันมันต้องต้องกดหนีไปทางไปทางมึงอะ ตอนแรกมันจะออกออกตรงข้างหน้าเว้ยไม่ให้มึงยิงได้ใช่ป่ะกูกดเผาไปอะแม่งวิ่งอ้อมไปเลย
อือฮึ โอเคกดเดี๋ยวกูทำไปทำ objective ให้แล้วกัน
เอาทีที่อะไร
กด อืม
มึงเล่นตัวอะไรวะ สัตว์เอาที
แคปิตอล
ด้านหน้ามึงมึงคิดว่าอะไรกับหมออาร์ตอยู่
ก็ ก็เข้า site ไงเข้า site ล็อกล็อก site
อ๋อล็อกไซส์
หน้าหน้าที่แคปิตอลอยู่แล้ว มันมีไฟไงไฟมันแรงแรงกว่าทันชั้นเก้าประมาณสองเท่าปะ ทันชั้นเก้ามัน ลดคาราสิบสี่แคปิตอลมันประมาณสามสาม
To locate the biohazard.
เปล่าท่านกล้ารถทีละยี่ห้า
ยี่ห้า
ยี่ห้า ต่อมันลดช้ากว่านิดนึง ว่ากันเท่าไหร่หรอก
เสียบ
แต่ว่าไฟเขาเห็นเต่ามันนาน
เสียงมันชั้นสองเลยอะ
กว่าท่านกล้า
Nicely done. The biohazard container has been located.
แต่ถ้าพูดรวมๆแล้วท่านกล้าไฟโหดกว่า
ฟอส
มันมีหลายลูก
อืม
เออมันจะมันใช้มันใช้เยอะ
โอ้โหแต่ละตัว
แต่แคปิตอลมัน
อือหือแต่
มันไอ้นี่อะมันมันเล็งได้ไง มันมันแน่นอนอะ
แต่เอ้ยทีมถึกไอ้สัตว์
Ten seconds to insertion.
กระจกเหรอ
แต่ตัว top form ก็นั่งดูฝั่งนู้นอะ
Five seconds to insertion.
มีควันอยู่ ปิดกระจกได้
นี่
Biohazard container located. Proceed to its location.
เอา เอ อาร์ มาซะด้วยกู
ระวัง เช็คตีกันด้วยเด้อ เนี่ยมันกดตัวมาการรัดไอ้ห่าแต่ไม่แต่ฝั่งโน้นมันรัดเองไอ้ชิบหาย
ตัวรัดคืนป่ะ
เออกูโดนรัดคืนไง
กูฟิวจากข้างบนได้ปะวะ
น่าจะฟิลได้นะ เล่นโดนแป๊บ
คนโลกเหรอ
เดี๋ยวเช็คระเบิดก่อน
มัน จุดจุดฟิวมันมีแค่จุดเดียวรู้สึกจะมีแค่นิดเดียวเองมั้ง
Ace shoot the camera
Shoot the camera.
การ Mission Impossible แทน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 
เรียบร้อยฟอล่วง เปลี่ยนแม็กซี่ก่อนกู กูยิงไม่พอ
ไม่มีใครโผล่ตีนมาให้ยิงเลยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
โอ้ยเอ็ดลงไปแล้วตัวเจาะตัวเจาะล่วงไปแล้วอ่ะ
เออดิมันเข้าไปคนเดียวไง
ก็เอาเคมอมาด้วยไง โอ้แอดฟิลไหม กูเกือบตาย
นี่กูโดนฟิวตัวเองไอ้สัตว์
ตีโดด
กดดันให้อยู่ โอ้โห ไม่อยู่ตรงไหนฮะ
ลูกดับช็อตเหรอวะ
ไม่มีที่จะฟิลแล้ววะ มันฟิลได้แค่นี้วะ ต้องฟิลเข้าไปข้างในเอา
Securing the container.
อ๋อ
ลอง นี่ดู น่าจะโดนเช็คเข้าไปก่อน
ไปให้
Fifteen
เขาขันโลแล้วโดนไปนัดหนึ่ง
ดูหลังให้อยู่
Stop securing.
โอ้โห
เข้าเข้าอ่ะเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าเลยเข้าเลยอัดต้องเข้าเลย
Four last operator standing. Five seconds.
ไม่มีแล้วเลยเพื่อนเคลียร์ไปแล้ว
เขียนแล้ว
Once the threat is neutralized.
อ๋อ
เรียบร้อย
All friendlies have been eliminated.
เข้าเข้าช้าเข้าช้าไปหน่อยเข้าเร็วกว่านี้เปลี่ยนไม่เสร็จเอ๊ะ ตีลังกา
เอ็ดเราล่วงก่อนด้วยประเด็น
มันเข้าไปคนเดียวไอ้สัตว์
ไซไซเนี่ยมันถ้ายึดท่อได้อะมันจะเล่นง่ายมากเลยเว้ย
มันเล่นง่ายมากเออ
แล้วประเด็นคือกูเอานี่มาเว้ยกู
กูเอาเธอไหมดีกว่ามั้ง
กูเอานี่มาไอ เอาเคมอมาไม่เอา Heartbeat Charge มาถ้าเอา Heartbeat Charge มายึดท่อได้แล้ว ใครไปคิดได้ว่าเอ็ดมันตายมันมันจะล่วงเร็วขนาดนั้นนะ
เผื่อเผื่อเผื่อไว้
ควันมาเดียววะ
แต่ต้องไม่ต้องของพึ่งกูนะน่าจะร่วงก่อนพวกอีก
การควัน
เอา เอาฮิวมากันเอาไฮเอา Heartbeat Charge มาด้วยเพื่อเพื่อนล่วง
คือเพื่อนร่วงคือเอาให้ชาร์จเปิดอัดเลยใช่ไหม
เออจะ Heartbeat Charge เปิดแทนไง
report แม่ง
คือเอ็ดมันไม่เป็นต้องรีบก็ได้รีบเคลียร์ก็ได้นะเว้ยรอให้ รอให้กูขึ้นไปเคลียร์ก็ได้
ทีเนี้ยมึงเอ้ยใช้ชั้นสามอ่ะเอามา
Find the biohazard container location.
เยอะขนาดเนี้ยคุณรู้รู้เรื่องอะนะ ใช้ห้องนอนนี่คุณรู้เรื่องอะนะ
รู้
อืม
รู้เรื่องเลยนะ
ทำไมวะ
ไม่ประโยชน์
The biohazard container.
เรียบร้อยชั้นหนึ่ง
ไอ้ไซนี้โอเวอร์ ไอ้ไอ้จุดฟิวมีแค่จุดมันมีแค่จุดเดียวเองอะตรงเนี้ย
ข้างบน
ไม่กูเอาการ์ดมา
ไซส์เนี้ย อ๋อ
คือกาดสอยเลยใช่ไหม โบโบโบ
อ่าใช่ กูเอาควันมาเนี่ย
เรียบร้อย
ขับขาดอีกแก
ไม่นะอย่างน้อยอย่างน้อยมีฮิวให้อ่ะ
Ten seconds to go.
เรียกว่าฮิวเหรอ
ก็ฮิวอะ
Five seconds to go.
อยู่นะ
แต่มันก็หมดเวลาได้ปะวะเบรก
ฮิว
ไม่มันไม่หายถ้าถ้าเลือดถ้าถ้าเลือดลดอะ
ฮิวถาวร
Proceed to biohazard.
อ๋อถ้าเรือ
ฮิว
ถาวร
รถคือได้เลยเหรอ
ถาวร
เออ
เออถ้าจะเลยว่ามันจะมันจะเติมให้มึงถาวรเลย
อ๋อโอเค
ให้มึงฮิวได้หกฮิวหกสิบทั้งทีมอะ
เช็คกับดักก่อนนะไอ้เปรต
ว่าไงอะ
เฮ้ยสปาพิสปาพิ
ที่นี่อยู่ที่นี่
สปาพี่หลังคาเออหลังคาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันวิ่งแล้วกูสแกนมัน
นี่ชั้นนี้ห้องน้ำห้องน้ำ
สแกอืม
ไม่น่าตะแกรงเขาจะร้อยกูยิง ไม่โดนหรอก
แล้วถ้ามึงโดนมันยิงอ่ะ
มันต้องเสี่ยงไว้ตอนนี้
กับดักข้างบน
มึงอยู่ที่เดิมเหรอ
รู้ รู้ว่าเสียง
ไม่ชัวร์ ก็ยิงเข้าไปดู กับดักข้างบนหมดเลยมั้งน่ะ
กดอะไรเปลี่ยนหมดวะ บี
เหมือนจะกับดักข้างบนหมดเลยนะ ไม่ชัวร์เช็คตีนด้วย
สวยมังกรเดี๋ยวกูได้ใช้โกซิกยิง นี่อ่ะเรียบร้อยโกซิกแตก โลแตกแล้ว
นี่ไงจะมาเจาะรูเล็กๆวาย
กูเองดีกว่ามั้งดูเนี่ย
ไมโตวะ
เดี๋ยวกูเล่นดูนี่
ก็ไมโต
สวย อุ้ย โอ้โหลิงไม่ใครล็อกเหรอ
ตรงไหน
อ่ะแล้ว
สวย โอ้โห
โอ้โหเข้าตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ยระวังประตูประตูประตูนั้นประตูนั้นเออ
Down to one friendly.
นั้น
โอ้เออ
Friendlies have been eliminated.
ฮะ นี่อย่างไหนวะ
เจ้าอยู่อยู่ไง
อ๋ออยู่ห้อง
อยู่ห้องน้ำนี่เตะเตง
อืมนี่มันเจาะรูไว้ไง
ขอฝั่งกัน
ไม่ให้
ไม่ได้
ไม่ให้
เอามันจะได้ไซส์ไหนวะเนี่ยเฮีย ก็มันได้ไซส์บนแน่ๆเลยวะ
ไม่เดี๋ยวกู
ไม่บนก็ใต้ดินอ่ะเฮียแน่ๆอะ
มัน มันไม่ไปมันเปิดมันเปิดถูกไซส์แล้ว
อ๋อท้ายสุดท้ายใช่ไหม
เออ
กูว่ามันต้องได้แบบ
ศึกศึกศึกตัดสินมันจะเปิดทุกไซส์เลย
ผิด
ฮิบานะแม่งแรงจัดจัด
เคมอไม่เคยได้ใช้เลยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงก็วางก่อนไปเลย เมื่อกี้มันเจาะรูรอดักคนเข้าประตูอยู่ยิงแม่ง ดีปืน
เมื่อกี้นึกว่ามีคนล็อกเมื่อกี้นึกว่ามีคนล็อกให้โดนไปยิงฟรีเลยนะฮะ
ยังไม่รู้มึงอยู่ไหน อ่าแล้วไม่เล่นเล่นล่าตัวลมจะดีเหรอมันมันกันไซส์เหนียวนะ ทีมนี้มันกันไซส์เหนียวนะตัวล่าตัวลมทำไมวะ
มันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้างมันก็จะมีลงบ้างแหละเคลียร์ไปก่อน
Locate the biohazard container.
มันเราเราจะได้เข้า site ไวขึ้นไง
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าอะไรมานะ
เออ เออเรียนเรียนเปลี่ยนเป็นภาษารัสเซียเลย
ชั้นสอง ตัว ไปดูชั้นใต้ดินคนหนึ่งเลย
เออ
ใต้ดินน่าจะใต้ดินแล้วอะไม่เห็นมีอะมันก็ห้องไอ้ห้องห้องครัวกับห้อง โง่ๆน่ะห้องโบสถ์
เอ้ยเห็นกล้องแล้วอุ้ยเห็นกล้องแล้ว
ห้องโบสถ์เหรอ
กล้องกล้องชั้นใต้ดิน
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
โอเคโอเคโอเค
มันขึ้นมา
ไอ ไอตรงห้องแช่แข็งอ่ะวาคีปากล้องไว้อยู่ตรง ตรงข้างบนข้างบน
Five seconds to go.
บนท่อใกล้ใกล้ท่อ
เนี่ยเจาะนี้ได้สบาย
Location of biohazard container unknown.
เจาะไม่ต้องไร
Clear to engage.
เฮ้ยฮิบานะมันเจาะมันเจาะ ถ้าเจาะแฮดมันมันอันเดียวแตกเลยปะ
ได้ ใช้สี่ใช้สี่ใช้สี่
สี่ใช่ไหม
ตอนแรกกูคิดว่าใช้สองอันก็แตก นำไปเลยเพื่อน
มั่นใจเหรอ
ไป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 
เอ้าไอเชอร่วง โดนกับดักกันดิ
นี่เขาขันเช็คด้วยนะ
แหกไหน นี่ต่อแหกไหน แหกนี้เหรอ
เอ่อ ไม่ใช่แฮดนี้ แฮดอีกโอ้โหมันอยู่อีกทางนึงแหละเจาะแฮดนี้ได้ก็ได้ก่อน เอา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 เล็กเจาะ แล้วโดนเอาโดนลงไปเช็คที ไม่มีมือดันเลย มีไหม
มีกระจกมิล่า
โอเคกูมีควันไม่เป็นไรได้อยู่ เช็คขอบประตู
You have found the
ดัก
ด้วยนะ
biohazard container. Proceed to its location.
เฮ้ยหืมจะตายอยู่แล้ว ถ้าไปอ่านกดซัดไปเลย
โอ้ยโหยกูกำลังยิง
มองไม่เห็นยี่อะไรเลย
Op four last stop standing.
สวยแตกแล้ว
สวยเพื่อน
โอ้ทำอะไรเนี่ย
Four Eliminated. Friendly mission successful.
นี่ไง เดินเรียงเรียง
จะวิ่งวิ่งมาแล้ว
นี่
โหเลือดเลือดอย่างโล
อันนี้ <laughs> คือกูกูโคตรเซอร์ไพรส์เลยเว้ยกูกำลังยิงยิงระเบิดแคปขาดจะแคปยูริแล้วอยู่ดีตัวจริงแม่งมาอยู่ตรงหน้ากู